ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ VRMD KKU Podcast นะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะนำมาชวนคิดชวนคุยนะคะ เป็นความรู้ที่สำคัญขององค์กรนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเล่านะคะ การสังเคราะห์งานการสร้างแนวทาง จากคู่มือการให้ยาระงับความรู้สึก ผู้ป่วยผ่าตัดตับสำหรับวิสัญญีพยาบาลนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันพยาบาลวิชาชีพสุธิรายาทองชัยนะคะ พยาบาลจากหอผู้ป่วย2งองู งานการพยาบาลกุมารเวชกรรมนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ แล้วก็ขออนุญาตให้แนะนำตัวนะคะ ผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้ค่ะ เชิญน้องปุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชาริณีอิ่มนางนะคะ เป็นวิสัญญีพยาบาลค่ะ อยู่ที่สาขาวิชาวิสัญญีวิทยาค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาชวนน้องปุ้ยนะคะ คุยในเรื่องของความเป็นไปเป็นมานะคะ ความเป็นมาที่พัฒนาริเริ่มนะคะ โครงการนี้ขึ้นมานะคะ เกิดแรงบันดาลใจหรือว่าเจอปัญหาหน้างานอะไรนะคะ ที่ทำให้เกิดการพัฒนางานนี้ขึ้นมาค่ะ
ต้องขอกล่าวย้อนหลังไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 ก่อนเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติงานในส่วนที่ต้องดูแลคนไข้ที่มาผ่าตัดตับค่ะ ตอนช่วงเวลานั้นเนี่ยจะมีการผ่าตัดที่ค่อนข้าง
ค่ะ
สูญเสียเลือดมากค่ะ แล้วก็ตัวเองเป็นคนที่ชอบ พูดง่ายๆคือชอบความท้าทายค่ะ
ค่ะ
ว่าในกรณีแบบนี้เราจะช่วยคนไข้ได้บ้างไหมในกรณีที่ต้องผ่าใหญ่เตรียมเลือดเยอะ แล้วก็มีการอัตราการใช้เลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะ ผ่าตัดนานด้วยค่ะ ตอนนั้นน่ะก็เลยเริ่มศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการผ่าตัดตับร่วมกับอาจารย์วิสัญญีแพทย์
อืม
ศัลยแพทย์ แล้วก็พี่ที่เป็น วิสัญญีพยาบาลชำนาญการพิเศษค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ได้รวมทีมกันเป็น ทีมที่เหมือนเป็นทีมเฉพาะกิจค่ะ เกี่ยวกับการดูแลคนไข้ที่มาผ่าตัดตับโดยเฉพาะค่ะ ตอนปีพุทธศักราช 2552 เนี่ย เราเริ่มจาก small group เล็กๆก่อน โดยที่มีการประชุมวางแผนงานในเป็นทีมสาขาวิชาชีพ แล้วก็มีพี่พยาบาล scrub nurse ที่มาช่วยงาน มาช่วยคิดค้นของเราตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้เป็น new idea เกี่ยวกับว่าถ้าคนไข้เข้ามาผ่าตัดตับ เราจะให้บริการระงับความรู้สึก โดยมีโปรโตคอลในการดมยาสลบคนไข้ ตอนนั้นเนี่ยเป็น Clinical Practice Guideline ที่ออกฉบับแรกเนี่ยปี 2555 นะคะ เราก็ใช้มาเสร็จปุ๊บ หลังจากที่ใช้มาแล้วเนี่ยก็ได้ติดตามว่าการสูญเสียเลือดเนี่ยมันลดลงจริงหรือเปล่าปรากฏว่าลดลงค่ะพี่
ค่ะ อืม
เราก็พัฒนาต่อว่าแล้วลดลงแบบ แบบชัดเจนเลยหรือเปล่า เราก็เลย ติดตามแล้วก็ปรับปรุงแนวทางนี้นะคะ
อืม
ในล่าสุดเนี่ยที่เราปรับปรุงไปเป็น Clinical Practice Guideline ปี 2 พุทธศักราช 2561 ค่ะ เป็น Practice Guideline ล่าสุดของเราค่ะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็พัฒนางานมาเรื่อยๆ โดยดูแลตั้งแต่ต้นทางก็คือ OPD case เลยนะคะ
ค่ะ
ที่ walk in เข้ามา pre-op intra-op post operative ที่ห้องพักฟื้นแล้วก็ post operative ที่ ICU นะคะ แล้วก็จนถึงวอร์ดจนถึง discharge กลับบ้านค่ะ แล้วเราก็ได้
อืม
new idea ในการดูแลคนไข้ ที่มาผ่าตัดตับ และในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นที่น่าดีใจมากค่ะ จากที่เคยเสียเลือด 5,000 6,000 เนี่ย ตอนนี้เสียเลือดแค่ 200 นี่วิสัญญีพยาบาลก็มองหน้าศัลยแพทย์แล้วค่ะ
อืมโอ้โฮสุดยอดมากเลยนะคะก็คือแสดงว่าเราเริ่มพัฒนามาตั้งแต่ปี2552ก็คือมีแนวปฏิบัติเดิมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ปุ้ยเป็นคนสร้างแนวปฏิบัตินี้ขึ้นมา
อ๋อสร้างแนวปฏิบัติปี52มาแล้วก็คือเริ่มใช้เวอร์ชันแรก
ใช่ค่ะ เวอร์ชันแรกปี
แล้วก็ต่อยอดมาจนถึงปี61ที่ใช้ล่าสุด
เป็นเวอร์ชันล่าสุดใช่ค่ะ
อืมค่ะแล้วก็ปรากฏว่าผล การดำเนินงานเนี่ยเป็นที่น่าพอใจมาก
น่าพอใจมากๆค่ะ
อืม
เพราะว่าเสียจากการที่เราเสียเลือดเคยเสียจนทำให้เกิดโค้ด MTP ก็จากเคส
อื ม
ผ่าตัดตับนี่แหละค่ะ ก็จากเรานี่แหละ
ค่ะ
เราพัฒนาจนจาก MTP เราเหลือแค่เสียเลือดแค่ครั้งละ 200 ซีซี นี่คืออย่างเยอะแล้วนะคะ แต่ปกติเนี่ยจะเสียเลือดอยู่ประมาณ
อืม
50 ถึง 100 ซีซี ประมาณนี้ค่ะ
แต่เรายังไม่เคยมีอุบัติการณ์ที่จนคนไข้เสียเลือดจนกระทั่งเสียชีวิตนี่ยังไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่เคยค่ะ
อืมแต่ว่าเราก็คือเราเตรียมแผนแนวปฏิบัติเพื่อที่จะป้องกันการไม่ให้เกิดการเสียเลือดมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากป้องกันการเสียเลือดมากแล้วเนี่ย
อืม
เรายังการันตีว่าหลังจากผ่าตัดใหญ่ขนาดนี้ คนไข้ของเราผ่าตัดเสร็จปุ๊บ ต้องเอาท่อช่วยหายใจออกค่ะ แล้วก็
ค่ะ
on oxygen mask back กับที่วอร์ดค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ ICU หรือกลับที่วอร์ดเนี่ย เราก็จะดูแลเหมือนกันเลยค่ะ เพราะเรามี standard ตรงนี้ค่ะ
ค่ะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะค่ะน้องปุ้ยคิดว่าปัจจัยของความสำเร็จในการพัฒนางานเนี้ย คืออะไรคะ
ปัจจัยของความสำเร็จเนี่ย มันมาจาก อาจจะมาจากความ มุ่งมั่นที่จะ มองหาปัญหาให้มันเจอปัญหาแล้วก็แก้ที่ปัญหาที่ต้นเหตุ แล้วองค์กรมีส่วนสำคัญมากค่ะ ทีมมีส่วนสำคัญมากในการแก้ปัญหาตรงนี้ร่วมกันเพราะว่าเรายึดที่คนไข้เป็นหลัก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นศัลยแพทย์ วิสัญญีแพทย์ พี่พยาบาลส่งเครื่องมือหรือ scrub nurse นะคะ หรือว่าพยาบาลที่วอร์ด ICU พยาบาลที่วอร์ด แม้กระทั่งพี่พยาบาลที่ OPD ที่เป็นคน screening case ให้เราเนี่ยทุกๆจุดเนี่ยมีความสำคัญมากๆค่ะในการพัฒนางานแบบนี้ได้ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ร่วมงานกันมาด้วยความ happy ค่ะ ส่วนมากเราจะทำงานด้วยความสุขค่ะ เวลาที่มีปัญหาเนี่ยเราจะ
อืม
direct หากันเลยค่ะ ไม่ว่าจะวอร์ดไหนก็ตามหรือ ICU ไหนก็ตามเนี่ยพี่ๆเขาจะสามารถ direct มาที่หนูได้เลย แล้วก็ อาจารย์เนี่ยน่ารักมากค่ะ ท่านอาจารย์ณรงค์ขันติแก้วเนี่ยต้องเป็นหนึ่งในดวงใจเลยนะคะ อาจารย์ณรงค์ขันติแก้วนะคะ เป็นที่ปรึกษาท่านแรกของโครงการนี้เลยนะคะ แล้วก็มีท่านอาจารย์อรรถพลติตะปันนะคะ ที่เป็นที่ปรึกษาร่วมกันที่ช่วยเหลือปุ้ยมาโดยตลอดเลยในด้านศัลยแพทย์
ค่ะ
และอาจารย์ พลาดไม่ได้อีกท่านหนึ่งนะคะ คืออาจารย์เอกปักเข็มค่ะ ทั้ง3ท่านนี่น่ารักมาก รวมถึงอาจารย์ธาราทิพย์นะคะ จะเป็น4ท่านแล้วนะคะ ตอนนี้สำหรับศัลยแพทย์มือหนึ่งของเรานะคะ อาจารย์ธาราทิพย์ก็เป็นผู้ที่จะช่วยในเรื่องพัฒนาระบบจนออกมาเป็นการสังเคราะห์งานได้เลยค่ะ
ค่ะก็จะเห็นว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จนี่คือเรื่องของการทำงานเป็นทีมเนาะน้องปุ้ยแล้วก็มีเรียกว่าเป็นมี coordinator เนาะเหมือนน้องปุ้ยก็เป็นเหมือน
ใช่ค่ะ
coordinator ในการที่จะประสานรอบด้านแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของผู้ทรงคุณวุฒิมีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญอยู่ในทีมด้วยนะคะทำให้งานนี้เกิดความสำเร็จขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่น้องปุ้ยคิดว่าจะพัฒนาต่อยอดจากนี้ไปเนี่ยได้มีการวางแผนกันในทีมไหมคะว่าเราจะ step ต่อไปเรา
ด้านอาจารย์วิสัญญีแพทย์ของเราเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างเข้มแข็งมากนะคะ มีอาจารย์พนารัตน์รัตนสุวรรณนะคะ หัวหน้าสาขาวิชาเนี่ยเป็นแกนหลักเลยค่ะครั้งแรกเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอาจารย์อัครวัฒน์นะคะ สินเกื้อกูลกิจเนี่ยสองท่านเนี้ยจะ ช่วยประคองจนสามารถที่จะสร้างแนวทาง Clinical Practice Guideline ตั้งแต่ฉบับที่ 1 จนสำเร็จลุล่วงจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ ที่มาเป็นการสังเคราะห์งาน การสร้างแนวทางจากคู่มือการให้ยาระงับความรู้สึกผู้ป่วยผ่าตัดตับสำหรับวิสัญญีพยาบาลนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มาณที่นี้ด้วยค่ะ และขอขอบพระคุณองค์กรแห่งนี้นะคะ โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่เปิดโอกาสให้ผู้ปฏิบัติงานได้มีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้แสดงวิสัยทัศน์ แสดงไอเดียในการพัฒนางานนะคะ ที่ไม่ปิดกั้นโอกาสค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะก็ดีใจแทนคนไข้นะคะที่เรามีทีมที่เข้มแข็งมากๆเลยนะคะ
แล้วก็อยาก
สิ่งที่ ที่จะพัฒนาต่อยอดเนาะทางทีมมีการวางแผนว่าเราจะต่อยอดไปอย่างไรคะน้องปุ้ย
ตอนนี้เนี่ยเราพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
โดยที่เรา ทีมของเราทุกคนที่ปุ้ยกล่าวไปแล้วเนี่ยเราเป็นพี่เลี้ยงให้โรงพยาบาลอื่นๆค่ะ ที่มาดูแลคนไข้ที่ต้องผ่าตัดตับ คนไข้ cholangiocarcinoma เนี่ยนะคะ เราก็จะดูแลในโรงพยาบาลจังหวัดอื่นๆค่ะ เช่นโรงพยาบาลที่101จังหวัดสกลนครอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปหลายจังหวัดมาแล้วนะคะ
อืม
อยู่เชียงรายเราก็ไปมาแล้วค่ะ แล้วก็ที่น่าภาคภูมิใจค่ะ อาจารย์ท่านได้พาเราไปให้บริการถึงสปป.ลาวค่ะ ก็ตอนนี้คือ
อืม
Clinical Practice Guideline เนี้ยของปุ้ยเนี่ย คือเอายินดีให้ทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกันเพื่อที่จะสามารถไปประยุกต์ใช้แล้วก็ดูแลคนไข้ให้ปลอดภัยมากค่ะ ส่วนโครงการต่อไปที่ปุ้ยจะทำต่อยอดไปเนี่ย นอกจากจะทำการสังเคราะห์งานนี้แล้วเนี่ยปุ้ยก็ได้จดลิขสิทธิ์ทางปัญญากับมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ในงานสังเคราะห์งานชิ้นนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้หยุดแค่นี้ค่ะ เพราะปุ้ยจะทำวิจัยต่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไข้ที่มาผ่าตัดตับที่เราในกรณีของ cholangiocarcinoma เนี่ยจริงๆแล้วคนไข้ต้องการอะไร นะคะ จะเป็นวิจัยที่จะต่อยอดต่อไป แล้วก็ปุ้ย สนใจที่จะพัฒนาระบบ ที่คนไข้ที่จะเข้ามาเพื่อผ่าตัดตับ สามารถที่จะมา ที่จุดเดียวเหมือน one stop service นะคะ
อื
แล้วก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้ว่าคนไข้จะนั่งอยู่ที่บ้านค่ะ
มค่ะ
ตอนนี้เป็นโครงการที่ปุ้ยกำลังเขียนอยู่ค่ะ
โอ้เยี่ยมยอดเลยนะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องปุ้ยมากๆเลยนะคะที่วันนี้ได้มาร่วมวงนะคะเล่าเรื่องนะคะในรายการVR MD KKU Podcast ของเราในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะคะที่มีคนที่เห็นคุณค่านะคะแล้วก็วางแผนที่จะพัฒนาให้มันเกิดเรียกว่าเพื่อนำไปสู่ เป้าหมายก็คือจริงๆแล้วคือคนไข้ของเรานี่เองนะคะที่จะจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
Impact หลังจากที่เราพัฒนางานแล้วต่อยอดไปได้เนี่ยคนที่รับประโยชน์มากที่สุดก็คือคนไข้แล้วก็ครอบครัวนะคะค่ะก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็คิดว่าสำหรับใน EP นี้นะคะก็น่าจะ จบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับครั้งนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ค่ะขอบคุณน้องปุ้ยด้วยนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ